สวัสดีบัตรแมวบาโอนกรุ๊ปกรุ๊ปเคลียบัตรวันนี้ก็ตามที่ลงคลิปไปเมื่อเช้านะครับ ว่าไปเก็บผักนะครับ ผมก็ผักวันนี้ครับก็คือผักสลิดครับ ดอกผักสลิดครับพี่น้องเห็นไหมฮะนี่ครับผักสลิดครับ วันนี้เยอะมากครับ ได้เป็นหนึ่งจานเลยนะครับ แล้วก็พริกที่ไปเก็บมาเมื่อเช้าครับบุญตีบัตรจะง่ายบัตรมือนี่นี่บัตรจะง่ายบัตรมือนี่บุตีแต่ทูบัตรแล้วก็สลาแกงเขียวเอ่อสลาบัตรยังไงนะก็ระนานักจอตึกบาดังบาดาลบัตรก็สามารถติดต่อบาเนื้อบัตรกรมลิงนี่ฮะอ่าตัวนี้ก็สนับสนุนโดยเตียนงเพราะกลันจอบาดาลบัตรโอ้จะไงมาจะไงมันจริงเนี่ยกับข้าวไม่ได้มันด้อยครับเนี่ยวันนี้เรากินข้าวกับน้ำพริกครับวันนี้ข้าวนี่กองเป็นภูเขาเลยครับวันนี้จานใหญ่พอดีถาดถาดมันหายกับถาดหายอืมตอนคือบิดบิดเนี่ยหรอจะไงมาไงมันเจนตอนนี้ง่ายสั่งมารามเต็มหัวบาทปึกบาทมั้งจะไงจะทำแล้วมีสเลสัตว์ยุ่งมวยสลับพังอืมตีบาทต้องเคลือบเลยมั้งอันนี้จำมือลายสดกับทักโมลังสว่างแบบดำเองหุบเองแบบเราเตือนออกมาสีกับเราพยายามอยู่เกินแบบหลายเดือนอยู่ครับดอกสลิดเกือบสองสามเดือนอยู่ครับที่ขยายล้างมือไม่ใช่เอ้ยเนอะแบบกระเด้าอันนี้ก็ลาบอยู่สลามออยบัตรไงใครเขียวหวานนะจ๊ะ จะไงมันจะมาบุกตรงนี้ ไงบ้าง บรรยากาศสดเราเองแบบ ก็กินข้าวไปก็มี เสียงนกเสียงกระบอกให้ฟัง มี สัตว์มันจะเร่งเพลงสดับติดอะไรเนี่ย ใครๆแต่ก็ลืมป๊อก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  ไอ้ คือจอเดิมอ่ะ บัตรมันก็ เสียโนบัตรถ่ายเอาตัวจอตึกตัวโปรโมทได้บัตรก็ได้เต้าบัตรได้เต้ากำลังถ่ายคลิปโลปเจียเลยมึงนุ่งไว้มันได้ตอนนี้ก็มันน้อยบัตรตัดต่อบาน หกบายสั้น มีงานเข้าบัตรเอาตัวพรีเซนต์ ตึกปะปาเอาจะจอปะปาบัตร โตเลยครับบัตร หกบายซันเดอร์ คนลือตะบานการทับหกบายเลยบัตร โอ้ย อากูตรงเนื้อบัดเซโรเซโนง โอ้ เราหลังจอดตึกเนื้อบัดเนื้อ ปรุงทมปรุงตุ้ยได้มีประมาณขนาดดิใส่ตัวเองได้ตัวท้ายคลิปเลยฮะหกบายสั้น โอ้รู้จะบานการชับโพบเลยบัด แต่กี่เจ้ารถมุน นี่ก็สมจับคลิปแต่เพียงไปในบัตรก็โทรไปฮบตึกเลยเฮ้ยบัตร ก็ต้องตัวเสือกาตาโต รับการ เอ่อ มงโนบัตรก็บางปูนเทบัตรระนานอกจอตึกบาดงบาดานเนื้อบาเนื้อสามารถติดตามมาบานบัตรเบอร์กรมนี่ให้ เบอร์ เอ่อจอตึกบาปาบัตรจอตึกบาดานนะระนาจังจอ รับจอกกรุ๊ปบัตรรับจอกกรุ๊ปปรุงทมปรุงตูด ปรุงปันจุลก็ รับจอบัตรอืม โอ้จะไงนะ ในสมจับคลิปจะเพียงไปได้บัตรเด้อจะไงบัตรจะไงสมเรียบัตรสวัสดีครับบ๊ายบาย โอ้เจ็ดโอ้